รอนะครับ
ดู เดี๋ยวดูโอนกู
เก็บแรงไว้เกมพรุ่งนี้ และติดตามด้วยศิลปินฝ่ายชายทีมงานครับ น้องบาส อาทิตย์ลูกท่าเรือน้องนิวแมวเซาน้องเต๋าธงชัยเอกลาภน้องนนท์นนทวัฒน์น้องกราฟยอดคู่เอกเกาหลีน้องบอลกับป้าสามบอและน้องโดนัทนิวจากอำเภอวิเศษชัยชาญ นี่คือศักยภาพในผลงานการแสดงของสุดยอดลิเกไทย ทีมงานของสอนรามน้ำเพชร ลูกหลานของพ่อครูธรรมนัสแม่ครู ดวงแก้ว น้องรักใช้กับศิษย์รักของลิเกทุกท่านทั่วประเทศ ลิเก รางวัลสยามราชอวอร์ดส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเห็นว่าเรา คือศิลปินที่อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยไว้ให้กับลูกหลานสืบทอดต่อไป กระแสลมแรงนะครับอุปกรณ์บางอย่างบางจุดอาจจะขึ้นได้ไม่หมดก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ
สนใจมาตัวไหนครับ ให้เข้าสักคนละไม้เลยครับ นี่ครับ ใครจะเข้าไปพักส่วนพักงานได้เลยครับ แปดศิลปินฝ่ายชายในทีมงานไม่ว่าจะเป็นพระเอกตลกดาวร้ายตลก ขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าภาพในคืนนี้ นายอานนท์ศรีสงวน จ่าสิบตำรวจตรีนภัส นางจงมาวิเศษที่เป็นเจ้าภาพ ได้จัดงานทำบุญอุทิศดวงญาติ ให้กับ คุณพ่อว่าวครับ คุณแม่มาศรีสงวนปู่ศรียาสุขศรีสงวนตาตั้งใจพัน นางดวงจุนและ บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว ฟังจากเพลงจากทีมงานพิพาทอีสานดวงใจ บทเพลงนี้แต่งเองโดยคุณมนตรีจันทร์ดวงเกิด
เสียงปรบมือกับศิลปินฝ่ายชายด้านหน้าเวทีอีกสักครั้งเถิดครับ กราบขอบพระคุณเสียงปรบมือที่มอบให้ ขอบคุณครับกราบขอบคุณสำหรับคณะเจ้าภาพใจพระในค่ำคืนนี้พี่น้องชาววัดธรรมมงคล บรรดาแฟนคลับของทีมงานสอนรามน้ำเพชรอีกทุกๆจังหวัดทุกๆสถานที่ที่มาได้เป็นเกียรติสำหรับเวลามีค่ามาชมผลงานการแสดงขอบคุณความรักขอบพระคุณความศรัทธาและความเมตตาในผลงานการแสดงของสุดยอดลิเกไทยลิเกรางวัลสยามรัฐอวอร์ดส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลูกหลานของพระเอกมนรักอเนกลาภลูกหลานของนางเอกดวงแก้วลูกท่าเรือยินดีรับใช้มิตรรักนักชมลิเกและคณะเจ้าภาพใจพระทั่วประเทศเกิดเป็นคน ควรมีค่ายามก้าวหน้าอย่าลืมครูการแสดงเริ่มขึ้นณบัดนี้
อย่าขวางอย่าขวางแป๊บนึง
ไอ้เต๋า
ครับ thank you
แต่ว่าวันนี้แฟนคลับกูไม่กล้าโอนตังค์
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ากูบ่นไว้ว่ากูเกรงใจ
นี่เดี๋ยวดูดิน้องปาเขาสงสัยว่ามีคนรักผมจริงหรือเปล่า
อ่า
ว่ามีคนโอนให้ผมห้าสิบสตางค์หนึ่งสลึงเขาเขาไม่เคยเห็นครับ
แดนดินถิ่นราชธานีดัง
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวมี เดี๋ยวมีมา พูดไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนโอนให้
อู่ข้าวอู่น้ำ
แล้วเยอะเยอะจริง
เลิศล้ำการกวี
ก็ตอนนี้จะครบร้อยเดือนแล้วเนี่ย
คนดีศรีอยุธยา
ห้าบาท หนึ่งสลึงห้าสิบตังค์
ดินแดนแห่งผู้กล้า
สิบเก้าบาทสิบเจ็ดบาท
นักรบผู้เสียสละ
อ๋อขับ
เมื่อกี้
เลือดเนื้อ
รถอยู่
เมื่อกี้แม่ประคองจาก
วีรบุรุษ
น้องเบลก็มาโอนให้สิบแปดบาท
และวีรสตรีไทย และเป็นแหล่งกำเนิดเกิดก่อกองทัพขุนพลลิเก
ยอด
บอกว่าอย่าอย่าอย่าโอนเยอะเดี๋ยว
ยอด ยอดเข้าเยอะ
ก่อสร้างทีมงานยักษ์ใหญ่
โอ้โหเยอะมาก
ไอ้ยอดเข้าเยอะมากเลยนะ
แห่งวงการลิเก
ยอดเข้าเป็นร้อยยอดนี่นี่ห้าบาทห้าสิบห้าสตางค์อืม
พระเอกใจยิ้มแห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา
เป็นไง
เฮ้ยของจริงว่ะ
มนรักอเนกลาภ
โอ้ของจริงแฟนคลับฉันของจริง
เฮ้ย แสงไหนสุพรรณบุรีครับ
และนางเอกแม่ไม้ลิเกไทย
บอกพี่บาสค่อยๆสะสมไปครับบอก
ครับ
ดวงแก้วลูกท่าเรือ
ก็แฟนคลับกูมีเด็กแบบประมาณปห้าปสามปสี่แล้วก็อนุบาลหนึ่งเขาเพิ่งกลับมาจากเรียนเนี่ย จะหยอกกระปุกให้ เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีมาอีกเดี๋ยวมีมา
พอเราเก็บเข้าไปข้างในแล้วลูก
น่ารักมากๆเลย
เลขตัวสุดท้ายในบัญชีตอนนี้เท่าไหร่ ของใครอ่ะ
พ่อผู้ให้
ฮะ
ครูผู้สร้าง
มึงดูเนี่ย
แม่ผู้เสีย
ห้า
ห้าสิบ
สละ
สิบห้าบาท
ห้าบาทเป็นไง
ครูผู้เมตตา
ของกูอ่ะของจริง
น่าจะอยู่โรงเรียนเดียวกันนะ
สร้างสรรค์ผลงานการแสดงด้านหน้าเวที
ได้ เหลือกี่บาทจะครบร้อยเงินทอง
กับสุดยอดมาตรฐานลิเกไทย
มาแล้วห้าสิบห้าบาท
ทีมงานสอนราม
ห้าสิบห้าบาทนี่
ห้าห้าห้าด้วย
น้ำเพชร
ฮ่าฮ่า
เลขสวย
เจออย่างนี้ทุกวันน่ารักมาก
สิ้นเดือน อ๋อเขาบอกว่าสิ้นเดือน
นี่สองบาท
สองสองสอง
พระเอกผู้นำทีมงาน
สอง
สองบาทยี่สิบสอง
ฝึกซ้อม
สองสอง
สตางค์
สองบาทจุดยี่สิบสองสตางค์น่ารักมากครับ
นางเอก ที่ฝากผลงานการแสดง
เฮ้ยมาอีกแล้ว
ได้ห้าบาทหน่อยเยอะ
อันวิจิตรและ
เยอะ
ห้าบาทห้าสิบห้าสตางค์
ทรงคุณค่า
เยอะมากก็เลยบอกโอ้ยมา
ให้กับมิตรรักนักชมลิเกทุกท่านได้มีความสุขกับผลงานการแสดงด้านหน้าเวที
เดี๋ยวปัดเศษให้ คือยังไงอ่ะ โอ้ยเขาบอกเดี๋ยวเขาปัดเศษให้
จากวันนั้นกระทั่งถึงการณ
นี่ ห้าสิบห้าสตางค์โผล่มาแล้วไง
วันนี้
น่ารักไหมแฟนคลับกูนี่
ไอ้บ้านดูห้าสิบห้าสตางค์
ขอความรัก
อ้าวโธ่
ความศรัทธาจากท่านผู้ชมทุกท่าน
เลขตัวสุดท้ายในบัญชีตอนนี้เท่าไหร่
และความเมตตา
เลขตัวสุดท้ายในบัญชีตอนนี้เท่าไหร่
จากคณะเจ้าภาพทุกๆสถานที่
ต้องถามว่าปัดเศษให้คุณเป็นเท่าไหร่
จงมีต่อทีม
มาแล้วครับ
มาแค่ห้าบาทห้าห้า
งานสอนราม
อวดของตัวเองสิ
สตางค์
น้ำเพชร
เมื่อกี้ห้าสิบห้าบาทของตัวเองอ่ะ
ตลอดไป
วันนี้น่าจะเกินร้อยครับน่าจะได้อยู่ประมาณสามร้อยได้
แต่ยอดปังมากของพี่บาส
ขอร้อยหนึ่งให้สิบบาทขอพันหนึ่งให้
ไปกันไปกันไปกันสามสิบเอ็ดสตางค์ อยู่วัดอะไรวัดนี้วัดอะไรวะ
วัดถนน
วัดสนนเมื่อวาน
พ่อจากไกล
อ๋อเมื่อวาน
แต่ใจ พ่อยังอยู่
เออแต่มีคนโอนหลักพันให้อยู่นะ
จะรอดูความสุข
อ๋อมีพันแล้วใช่ไหม
ของลูกหลาน
มีคนโอนให้พันหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเก้าบาท
จะเฝ้าดูลูกทั้งสอง
นี่หนึ่งบาท
ตลอดกาล
หนึ่งสิบเอ็ดสตังค์
ดูหลานหลานให้พ้นจากทุกภัย
ไอ้เต๋าไอ้เต๋า นี่ หนึ่งบาทหนึ่งสิบเอ็ดสตางค์เพื่อน
จำคำสอนที่
ยอดโอน เข้าไปพักเออยอดยอดโอนบาสเข้าตลอดเลยอ่ะ
พ่อ นั้นเคยกล่าว
ใช่ครับรวยโถไงก็รวย
ทุกเรื่องราวที่พ่อ ได้ทำไว้
รวยปีนี้มีแต่รวยกับรวยผมอะ
รักอาชีพ
ว่าวัดถนนพี่บาสวัดกันหนูไหมล่ะ
รักหน้าที่อย่าหนีไกล
แต่เบลเนี่ยยังไม่หยุดโอนเลยหนึ่งสตางค์เนี่ย
พ่อจะขอ อยู่ในใจ
เมื่อกี้แม่อะไรแม่ประคองโอนให้
ตลอดกาล
ตลอดเลยไอ้บาสอ่ะ
เครียดมากเลย
ทำไม
เมื่อกี้ดีใจ
ไม่
อย่าไปอิจฉาใคร
เฮลั่นโรลิเกเลย
นี่ห้าสตางค์มาอีกแล้ว
นะ
สรุปพอมาดูจริงๆแล้วไอ้สัตว์ไม่มีอะไรเลย
วัดทำมงคลทำไมอ่ะ
ถ้าถ้ามีหัวเสือแล้วมันเป็นเหรียญพิเศษ
เฮ้ยมีมีหลักร้อยไปแล้วนี่หนึ่ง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 
หาเลขบัญชีแป๊บ เลขบัญชีอยู่ข้างหน้าเลยฮะ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆทุกบาททุกสตางค์ที่ทุกคนมีความ
เอามาแป๊บนึงนะเดี๋ยวรอ
ได้เวลาอันสมควรแล้ว
สุขผมยินดีและผมชื่นใจ ผมสนุกกับมันมาก
ขอเชิญรับชมการแสดงด้านหน้าเวทีกับทีมงาน
วันนี้น่าจะได้หลายร้อย
เฮ้ยไอ้โดโดขอตัวโด
เจ้าชายตลอดกาล พระเอกซุปเปอร์สตาร์ม้าทองคำ
ขอขอออกก่อน
ศรรามน้ำเพชร
ปาร์คมา
ได้
เอาไป
ณ บัดนี้
ไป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  ปิดท้ายเลยปิดท้ายเลยป่ะ ปิดท้ายปิดท้ายเลยปิดท้ายพวกม้าปิดท้ายเลย
ยามพ่อย่าง
พวกม้าปิดท้ายเลย
ห่างเย้า ทิ้งเจ้าอยู
เอ็ดไปเอ็ดไปไอ้บอล่ไปพี่บอยไป
แสนหดหู่เป็นห่วง
เดี๋ยวให้พี่ออถือ
ดวงใจหาย
พี่ออ
เที่ยวเต้นกิน รำกิน จนสิ้นกาย